เดอะสโตนพระแท้คนเก๊จัดรอบกาล่า เปิดกรุคนโกงพร้อมกันทั่วประเทศ วันนี้ในโรงภาพยนตร์ เขย่าวงการพระเครื่องเมื่อ คาร์แมนไลน์ เอ็มสตูดิโอ และ จังก้าสตูดิโอ จัดงานวันคนเก๊กาล่าเปิดตัวภาพยนตร์ เดอะสโตนพระแท้คนเก๊ ณ พารากอนซีนีเพล็กซ์สยามพารากอนกับมหกรรมช่วงชิง พระแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนำทีมขึ้นเวทีพูดคุยโดยผู้กำกับภาพยนตร์เป้อารักษ์อมรศุภศิริและบีวุฒิพงษ์สุขนินทร์ตามมาด้วยผู้ควบคุมงานสร้างอย่างก๊อฟปวีณภูริจิตปัญญา หนุ่มสุรวุฒิตุงครักษ์จาก อนงค์ และ อนาคต พร้อมด้วยเอ็มหัตถ์เทพที่ปรึกษาด้านภาพยนตร์จากนั้นพบกับทีมนักแสดงนำ อาทิเจ้านายจินเจต อาอายกรนิสอ จ๋ายอิชณน์กร ฮิวโก้จุลจักรและการกลับมาลงจอเงินอีกครั้งของ ตู่นพพลโกมารชุนที่มาร่วมพูดคุยถึงเบื้องหลังการทำงาน ก่อนที่จะเรียนเชิญผู้บริหารคุณชลากรปัญญาโฉมประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานดิจิทัลบริษัท Workpoint Entertainment จำกัด มหาชน คุณสุรเชษฐ์อัศวะเรืองอนันต์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร M Studio ผู้บริหารจากทีมจังก้าสตูดิโอ จังก้าสตูดิโอ คุณนลิน่าชยสมบัติกรรมการผู้จัดการ คุณคมกฤตตรีวิมลผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ คุณวิชัยกุลทวัชชัยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัด มหาชน คุณปราณอมแผนใหญ่ Chief Executive Officer แบรนด์โพหยก และคุณบัวขาวสมบัติบัญชาเมฆ Brand Ambassador แบรนด์โพหยกขึ้นเวทีถ่ายภาพร่วมกันและไปชมภาพยนตร์ เดอะสโตนพระแท้คนเก๊ร่วมกัน เดอะสโตนพระแท้คนเก๊เป็นเรื่องราวเมื่อ เอก เจ้านายจินเจตต้องการเงินไปรักษาพ่อ โก้นฤเบศที่ป่วยหนักเขาเอาพระเครื่องของพ่อไปประเมินราคากับเซียนพระชื่อดัง เสงพาราไดซ์ จ๋ายอิชณน์กร เอกได้เจอกับเซียนหมวย อาอายกรนิสอเซียนพระสุดฮอตที่เข้ามาแนะนำให้ส่งพระเข้าประกวด แต่กลายเป็นว่าพระที่อยู่ในมือของเอก คือ พระสมเด็จ ของแท้ชื่อดังในตำนานที่อาจมีราคาสูงถึงหลักร้อยล้าน เป็นที่จับจ้องของคนเล่นพระทั้งวงการ รวมถึงพ่อสุนทร นพพลโกมารชุน เซียนพระผู้ทรงอิทธิพลพ่วงมาด้วยบุคคลปริศนาอย่าง วิกเตอร์ ฮิวโก้ จุลจักร พลิกชีวิตของเอกที่ไม่เคยสนใจพระเครื่องให้เข้าสู่เดิมพันอันตรายของเหล่าเซียน ที่พร้อมใช้ทุกเล่ห์เหลี่ยมกลโกงเพื่อแย่งชิง พระแท้มาครอบครอง เดอะสโตนพระแท้คนเก๊ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเดอะสโตนพระแท้คนเก๊เทสโตนจังก้าคาแมนไลน์เอ็มสตูดิโอ
ไปนะอ่ะพี่จ๋ายอัปเดตนิดนึงเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา admit
อ๋อใช่ครับ
เออแฟนๆเป็นห่วงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นแล้วครับ ก็ พักผ่อนน้อยครับ
อ่า
เออ
ภูมิตกแล้วก็มีอาการอาหารเป็นพิษลำไส้อักเสบ
เออ อืม
หนักที่สุดในชีวิตเลยไหมครับพี่จ๋าย
ผมเพิ่งเคย admit ในชีวิตนี้เพิ่งเคย admit ครั้งแรก
อาๆๆๆ
โอ้โห
อืม
มันไม่ไหวคือก่อนหน้าเนี่ยต้องบอกว่าไปงานรับรางวัล
อืม
โตตี้อวอร์ดแล้วก็ยัง ร่าเริงอยู่ยังบอกเพื่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวเรา after party กันต่ออะไรเงี้ย
อา
แต่พอดีเราโชคดีเราติดธุระก็เลยไม่ได้อยู่ after party หลังจากจบงาน award พอกลับบ้านไปตื่นเช้ามาก็เริ่มมีอาการ ใช่
ผลจากการทำงานหนักแล้วไม่ได้พักผ่อนอย่างงี้เหรอครับพี่จ๋าย
ไม่มีอะไร คุณหมอบอกอย่างนั้นนะครับภูมิมันตกด้วย
อืม อาแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมตามที่คุณหมอบอกพี่จ๋าย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เออ
<laughs>
แล้ว admit
รีวิวการ admit ครั้งแรกในชีวิตหน่อยครับมันเป็นไงบ้างได้พักผ่อนเต็มที่ไหมรอบนี้
คือต้องบอกว่าผมมันไม่ชอบโรงพยาบาล
เออ
เป็นทุนเดิม
อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาส admit คือถ้าเราเจ็บปวดนิดๆหน่อยๆป่วยเนี่ยถ้าเราดูแลตัวเองได้เราก็ยังกินยาอยู่บ้างนะแต่ครั้งนี้มันไม่ไหวจริงๆแล้วก็รวมถึงก็
อืม
มีงานที่เราต้องฮูอยู่หลายอย่างด้วยเราก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเสียงานงั้นเรา
อ่าอ่าค่ะ
admit ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะเราจะมีภาพติดตาแบบญาติผู้ใหญ่หรือคุณยายเราเคยแบบ
อ่า
ติดเครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราไม่ชอบ
ค่ะ อืมกี่คืนคะนอนอยู่
จริงๆคุณหมอให้นอน6 คืนครับแต่ว่าเรานอนไป3คืน
เออ
แล้วก็ขอออกมาเล่นคอนเสิร์ต
ทำงานต่อเออ
ต่อ
ก็ยังทำงานหนักอยู่เหมือนเดิม
เออ
ก็
<chuckles>
จริงๆ 2-3 วันแรกอะที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็มีการเลื่อนงาน
ครับ อืม
ที่สามารถเลื่อนได้ที่เป็น
ค่ะ
งานร้านสถานบันเทิงอะไรเงี้ย
เออ
อา
แต่ว่าวันที่4เนี่ยมันเป็นงาน festival ที่เรารู้สึกว่ามันจะรบกวนการทำงานของผู้
ค่ะ
อืม
จัดเขาอะไรเงี้ยก็เลยเราน่าจะพอไหวก็เลยออกมา
อ๋อ
อืม
100% แล้ว
คุณหมอมีบอกว่าห้ามทำอะไรไหมครับหรือว่า
ก็คุณหมอก็บอกให้นอนเยอะๆ
เออซึ่งก็
ซึ่ง
ซึ่งเป็นไปไม่ได้
<laughs> เออ
แฟนๆเป็นห่วงเยอะมากครับแบบ
เออ
พอแบบว่าค่ายโพสต์แจ้งอะไรอย่างเงี้ยครับส่งกำลังใจให้พี่จ๋ายเยอะมาก
ขอบคุณมาก
เป็นห่วงให้นะ
เห็นครับเห็นต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงแต่ว่าตอนนี้ก็สุขภาพกลับมาดีแล้วเรียบร้อย
อืม
หลังจากนี้มันจะต้องรับงานน้อยลงไหมครับพี่จ๋ายหรือว่า
ปีหน้าน่าจะน้อยลงครับ
ปีหน้าด้วย
เดี๋ยวปีนี้ยังไม่
ปีหน้าน่าจะน้อยลง
เพราะแม่ปีนี้มัน
ถึงกลางปีเลย
ปีนี้ยังหนักเหมือนปีที่แล้วอยู่
ปี เออ
เออ
ครับ
อ่าฮะ
อืม
ก็คือแน่นยาวเลย
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ปีนี้
อืม
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ มันบวกกับงานหลายอย่างนะเราทำหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ยัง manage เวลายังไม่ค่อยได้
อือหือเออ
เพื่อนๆในวงก็ให้กำลังใจโดยการ
ให้กำลังใจโดยการเอาหมอนมากดหน้าเรา
ขอหน้า
เออ
เขาอยากให้เราหายหรือว่า
เออ
เขาให้กำลัง
เขา
พอรักแหละ
ใจครับ
เขาทำบนเรือจ้างอย่างนี้ได้ยังไง
กำลังใจ
เออ
ใช่ก็เวียนกันมาทำกันทีละคนสอง
เออ
กะจะเอาให้ตายกันเลยทีเดียว
เพื่อนๆในวงเขาตกใจไหมเพราะพี่จ๋าเข้าโรงพยาบาล
อันนี้ใหม่
ตกใจครับตกใจเขาก็เป็นห่วงนะเขาเป็นห่วงว่าเขาก็รู้ว่าเราทำงานหนัก ก็จริงๆเพื่อนๆก็โอเคเลยคือถ้าอยากให้พักผ่อนเยอะๆอะไร
อย่าง part ของงานที่ว่าหนักขึ้นไหมอย่างนี้พี่จ๋ายปีที่แล้วปีนี้จ๋ายแบบงานรุมเยอะมากแบบ
อ่า
ตามแบบหลากหลายเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ปีที่แล้วหนักปีนี้ก็หนักครับปีนี้ก็ยังมีหนังเยอะ
อืม
ค่ะ
อีกปีหนึ่งแล้วก็รวมถึงค่ายเพลงที่ทำมัน
เออ อ่า
เริ่ม success ด้วยอะไร
ค่ะ
มันก็เลยแบบหนักกันไปใหญ่เลย
ยังมี
มีละครเวทีด้วย
ใช่ก็ยังมีละครเวทีแล้วมียังมีหนังที่รอถ่ายอีกไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ด้วย
โอ้
ส่วนใหญ่มันเป็นการไหว้วานจากเนี่ยเหมือนหนังพี่เป้อย่างเงี้ยเป็นคนรู้จักเป็นพี่ที่เราเคารพเป็นผู้ใหญ่ที่เราแบบเคารพอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ค่ะอ่า ค่ะ
แล้วเราก็ไม่อยากปฏิเสธเขาอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด
เออ
ส่วนแบบกลัวไหมจะกลับมาเป็นกลับเข้าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
เหมือน
กลัวไหมก็กลัวครับผมกลัวกระทบงานมากกว่า ครับผมกลัวกระทบคนอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆคือเรารับไหว สู้
เออหลังๆแฟนๆจะได้เห็นพี่จ๋ายใน part งานแสดงมากขึ้นเนาะ
ตอนนี้ก็มากอะ
อืม
เออ
น่าจะประมาณนี้ครับมากกว่านี้คงไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม ไม่ไหวแล้วเออ
มันพองานเรามาเยอะมันจะกระทบกับวงไหมฮะพี่จ๋าย
balance ยังไง
ไม่
เออ
เออ
เลยครับเพราะว่าผมเอาวงเป็นหลัก
อ่า
ค่ะ
ก็คือคิวของวงเนี่ยจะมาก่อนนะต้นปีอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
การเล่นสดของทุกอย่างหรือว่าแผนที่เราจะทำอัลบั้มเนี่ยจะมาก่อนต้นปี
อืม
ส่วนเวลาที่เหลือที่พักเนี่ยผมก็จะมาเหนือกับผู้จัดการว่าเราไปทำอะไรได้บ้างก็จะมารับหนังไปเล่นนู่นนี่นั่น
อ่า
เออ
อืม
ก็เพื่อนๆก็อาจจะได้พักแต่เราก็เสียวันพักไป
ก็เลยป่วยเลยเพราะรับเยอะอะไรอย่างงี้อ่ะพี่จ๋าขอถามอีกเรื่อง28ที่ผ่านมาแผ่นดินไหว
ใช่
เออ
ได้ผลกระทบไหมคะ
ผมไม่มีครับตอนนั้น
ยังไงครับ
เออ
ผมอยู่ที่บ้านครับ
อ่ะ
อืม
ผมอยู่ที่บ้านนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็ โอ้นี่ป่วยอีกแล้วเหรอเนี่ยพักผ่อนน้อยแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วผมก็
เพราะว่าเพิ่งหายเพิ่งหาย
ลุกขึ้นจากโซฟาแล้วผมก็เอียงเอียงอย่างเงี้ยแล้วผมก็โอ้โห
เออ
อย่าบอกนะว่าแอดมิดอีกแล้วเหรอเนี่ย
บ้านหมุนบ้านหมุน
ยาอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วเสร็จทำไมผนังมันเอียงเอียงมันเนี่ย โอ้อาการหนักแล้วเนี่ย
เออ
ผมว่าเอ้ยเป็นโรคอะไรวะเนี่ย แต่พอหันไปดูหน้าบ้านรถยนต์แบบโคลงเคง
อ่า
เออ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 
โอ้แผ่นดินไหวใช่ผมว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันคือเราไม่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นในประเทศเราจริงๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
คิดว่าพักผ่อนน้อยกันหมด
เออเออ
แต่ว่าไม่ได้ผลกระทบอะไรบ้านก็ไม่ได้เป็น
ไม่มีครับไม่มี
เออ
อืม
เออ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 ค่ะ
เรา สถานการณ์นี้มันเตือนสติอะไรยังไงบ้างพี่จ๋า
ผมเพิ่งรู้ว่าแผ่นดินไหวน่ากลัวขนาดนี้
เออ
ผมเคยเห็นแต่ในหนังผ่านข่าวหรือว่าเพื่อนบ้านอะไรเนี้ยแต่ว่าเราพอเราประสบ
ค่ะ อืม
ฝาก
พบเจอเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อภัยธรรมชาตินี่มันน่ากลัวขนาดนี้เลย ก็ทำให้เราตื่นตัวมากขึ้นครับทำให้เราตื่นตัวมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรก
อืม อืม
อืมงั้น
สุดท้ายแบบเป็นเจ้าหน้าที่ก็คือทำงานแบบหนักมาก
เออฝากส่งกำลังใจกันหน่อยพี่จ๋าย
ยังไง ใจครับ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้เต็มที่ครับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดที่อยู่หน้างานนะครับผมรู้ว่าทุกคนแบบกำลังพยายามทำงานอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิตนะครับก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็
ค่ะ
นั่นไงรอแล้วเนี่ย
ขอให้ผู้รอดชีวิตอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคน
ค่ะอืมอืม
นะครับ
โอเคค่ะอินัเสิร์ตก่อนค่ะพี่
โอเคคร บ
อินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
จ๋าค่ะ